มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงกำลังจะ ทำอะไรเล่นอะไรรู้ไหม
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ไม่มีใครส่งสคริปต์ไปบีบเลย
แต่กูเชื่อว่ามึงน่าจะเล่นได้เอาว่ากูบอกก่อนว่าสิ่งที่กูจะเล่นเนี่ยเป็นแวนการ์ดแน่นอน
เอ้
แต่ว่าเป็นแวนการ์ดอะไรนั้นลองทายสิ มึงคิดว่ามึงจะเดาออกไหม
กับไทย
<laughs> ใช่แวนการ์ดไทยแล้วตอนเนี้ยแวนการ์ดไทยเขามี
เฮ้ย
collab พิเศษไว้นั่นคือ collab กับมันคือ
คือ
Mask Rider Kabuto <laughs> แน่นอนว่าตอนเนี้ยคือไม่ใช่แค่ collab อันเดียวนะตอนนี้ก็มีออกมาอีก deck แล้ว ซึ่งอีก deck ก็คือไม่รู้ว่ามึงรู้จักป่ะมึงรู้จักคาบุโตะไหม
รู้จัก
เฮ้ยรู้จักคาบุโตะเหรอนี่ส่วนอีกซีรีส์หนึ่งที่เขาออกมาคือ Mask Rider Build
อันนี้ไม่รู้จัก
มันนี่ไม่รู้จักแล้วดูสุดนี่ตัวไหน
ไม่รู้
โอเคงั้นเดี๋ยวมึงเล่นคาบุโตะไปนะ
ได้
ได้อะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว
ใช่คุณย่าไหมคุณย่าสอนไว้
ใช่คุณย่าแต่เพื่อความเซอร์ไพรส์กูจะไม่ให้มึงอ่านเทค <laughs> มึงค่อยอ่านเทคตอนเล่น แต่กูเชื่อว่ามึงเล่นได้แน่นอน <laughs> โอเคอันนี้คือเป็น deck คาบุโตะก็คือมันออกมาเป็น TD เป็น TD แล้วก็มีการ์ดเสริมนู่นนี่นั่นหน่อยๆอะไรอย่างงี้อย่าเพิ่งดูนะอย่าเพิ่งดูนะแอบดูนะอย่าแอบดูนะอย่าเพิ่งแอบดูนะ
เรียกชื่อไม่ถูก
ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งดู
มาเลยเตอร์คาบุโตะ
อย่าเพิ่งดูเพื่อการเซอร์ไพรส์นี่คืออย่าเพิ่งดูใช่อย่าเพิ่งดูแสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนกูถึงบอกให้มึงว่าอย่าเพิ่งดู ไว้ดูตอนเล่นจริงโอเคป่ะ
ได้
ได้ มึงเล่นได้อยู่แล้ว กูฟันธงเลย 100% มึงเล่นตะกี้มึงอย่าเพิ่งแอบดู <laughs> เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์แน่ อันนี้ก็สลับกันจริงๆอ่ะกูควรที่จะเล่นคาบุโตะเว้ย
เอาละ
อ่ะกูบอกให้ได้ก็คือคาบุโตะมันมีสีคาบุโตะมันเป็นสีเขียวไงมันเป็นแมลงก็คือเป็นสิงสาราสัตว์ แน่นอนว่าบิวกูก็คือเป็นสีเหลือง
อ้าว
นั่นแหละซึ่งจริงจริงๆคือ deck เนี้ยมึงควรเล่น เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เราต้องการ reaction ของคนที่ไม่รู้อะไรมาก่อนคือมึงรู้ใช่ไหมว่ามัน collab กับไรเดอร์หรือไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะจริงปะเนี่ยจริงนะแต่ก่อนอื่นก่อนใดก็ต้องขอบคุณสถานที่นะครับร้าน TCG Nexus นะครับที่ให้พื้นที่กับเราแล้วก็ให้จองของบล็อกคือตอนนี้มันมี TD แล้วมันมีบล็อกเสริมออกมาด้วยเป็นเสริมเฉพาะคาบุโตะกับบิวเลย นั่นแหละดูกันต่อไปนะฮะว่ากูจะได้กลับไปห้องมึงเมื่อไหร่จนกว่าเมียมันจะเลิกโกรธกูนะฮะ
เสียหน้า
มึงแอบดูเนี่ยมึงแอบดูเนี่ยอย่าเพิ่ง การ์ดนี่คือกูรู้นะเป็นการ์ดกูเองหรู เดี๋ยวตอนที่เอาว่าถึงตอนนี้มันจะเล่นคาบุโตะ จับอย่างจับอย่าเพิ่งวาง <laughs> ถึงตอนนี้มันจะเล่นคาบุโตะแต่หลังจากคลิปเนี้ยมึงอาจจะรู้แล้วว่ามันเล่นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวชุดเสริมเนี่ยมึงค่อยกลับไปบิวกูเล่นคาบุโตะ <laughs> เดี๋ยวมึงจะได้รู้เหตุผลนั่นเองว่าเพราะอะไร เดาได้ไหมมึงจะเดาไม่ได้หรอตอนนี้
เขาคือใครตัว
เดี๋ยวค่อยว่ากันยังไม่ ก็จริงๆตอนวันที่ถ่ายนี่คือตอนเนี้ยที่สำโรงอ่ะงานแข่งแวนอ่ะมีแข่งไอ้นี่ด้วยแข่งมาสค์ไรเดอร์ครับก็คือใช้การ์ดเฉพาะมาสค์ไรเดอร์ได้ ไปแก
เอ้วะ
แต่มีกฎเสริมก็คือใส่ การ์ดจาก nation ปกติได้ไม่เกิน12ใบ แต่อันเนี้ยเนื่องจากเราต้องเป็นคอนเทนต์
เพียวเพียว
pure ๆใช่แน่นอนมันคือ pure
ต้อง
<laughs> แต่ก่อนอื่นใดเรามาทอยลูกเต๋าแห่งโชคชะตากันดีกว่า แน่นอนว่า ฉันค้นพบสมการแห่งชัยชนะแล้ว
คุณย่าสอนไว้ว่า
เฮ้ยเย้เค
ไม่รู้ว่าสอนอะไรเหมือนกัน
รู้นะ
อะไรวะ
เฮ้ย 5-1อ่ะเพื่อการที่อยากให้มึงศึกษาก่อนมึงเริ่มก่อนได้เลยโอเค
อ๋อว้าว
นี่แหละ
อ่า แล้วศึกษาที่อะไรมีแต่ trigger
<laughs>
นอกจากมีแต่ trigger แล้วกูก็มี PG
เอาละ
ศึกษาอะไรอะ
เอาละ
ศึกษาอะไรได้วะ เปลี่ยนห้า
เปลี่ยน อ่ะถ้าเปลี่ยนให้มึงดูรอ stand up แล้วเล่น
อะไรวะ
เย้ยเจ๋งว่ะโอเค มากูให้มึงเริ่มก่อนใช่ไหมมา stand up Vanguard อ่านชื่อ
โอ้โหมาสไลเดอร์คาบุโตะ
Mask Rider Build โอเคเชิญก่อนเลย
โอเคอ่านก่อนเลยโอ้โห
เทนโดโซจิ
โอ้โห
เล่นเป็นไหม
โอ้โหมีแต่ trigger
เอาอีกแล้วเหรอ
อ่านก่อน ไอ้เอ๋โอ้ รู้แล้ว รู้แล้ว
เล่นเป็นไหม
คิดว่าเป็น โอ้โหโอเคเก็ต เอาเลย
เอาเลย
เขา turn จัว
เออ
ใครวะ ใครเนี่ย เอ๋
กูก็ไม่รู้
อ๋อ โอเค ทิ้ง
ทิ้งอะไร
draw trigger ดอจืดด้วย
ใช่เนื่องจากมันยังไม่มี trigger ใหม่เดี๋ยวมันจะมาใน booster เอาเมื่อกี้ก่อนนั้นเนี่ยคือที่เขาเล่นเป็น Mask Rider ครับเนี่ยคือใส่การ์ดปกติได้12ใบแต่ trigger นี่คือเอาธรรมดามาใส่ได้แต่นี่เนื่องจากคงคอนเซ็ปต์ไง ไป ต่อ
ดีมาก
ทับเป็นไร
ไรเป็นคาบุโตะเซกเตอร์
ใช่ ยังไม่มีอะไร
การนี้มี skill ว่าการนี้มีชื่ออ๋อไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่าน
<laughs> มันคือ skin ใช่
มันคือคาบุโตะมันไม่ต้องมีชื่อใครนะ มันจะมีชื่ออื่นมาทำไมวะ
กิน เค
ผ่านเลยผ่านเลย
ใช่มันคือ skin ในเมื่อมึงรู้แล้วว่า deck คาบุโตะคือ skin ของ
แมกโนเลีย
แมกโนเลียลองเดาซิว่า deck กูสีเหลือง skin ของอะไรอย่างยังไม่อ่านยังไม่อ่านลองเดา
มันก็ต้องเป็นบาสติออน
คิดว่าเป็นบัตติออนเหรอ จั่วหนึ่งเดี๋ยวก่อนยังไม่รู้กูทิ้งคี เพื่อที่จะ ride เป็นหนึ่งตัวตัวที่กูจะ ride ก็คือ Rabbit and Thankful Bottle
คอนมันมีชื่อว่า
ยังไม่ให้อ่านจั่วหนึ่งไปแล้ว
เห็นแล้ว ตากูไป Sorcerer เหรอ
ใช่มันคือแม่มดเรียงกองของมึง โอเค ก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดอะไรพลาดเราก็ถามกันได้ไงนี่เป็นไงเป็นการแลกเปลี่ยนความคุ้นเคยของพวกเราทั้งสองคนโอเค อันนี้มันทำอะไรได้เลยเหี้ยคุณลืม อ๋อต้องโดนไล่ทับก่อน
อืม
ต้องโดนไล่ทับอ่าฮะเกรดหนึ่งตอนนี้ยังไม่มีอะไรโอเคปะมึงเจอ bottle กู bottle โจมตีไปที่คาบุโตะ sector
ต้องใช้ไดเหรอวะต้องใช้ counter blast เหรอ
deck กูใช้ปะล่ะ
กูใช้เหรอ
deck กูใช้ปะล่ะ
เด็กมึงใช้ดิ
deck มึงก็ใช้
เอาใช้เหรอ เอาใช้ มา
โอเคหนึ่ง drive เฮ้ยไม่มีเป็น PG หนึ่ง
ไม่มีอะไร
damage
ใคร
เฮ้ย
มาสค์ไรเดอร์กาเทคไรเดอร์ฟอร์ม
ใช่ อือฮึ
มันคือใคร
มันคือใครลองเดา
อยู่ที่แถวหลัง
อือฮึ
อ๋อเอากูมีแล้วนี่หว่าเฮ้ย
ไอ้สัส
มันมีสอง art เหรอ
เอามีคนละหน้ามีคนละหน้าใช่กูเก็บหรูดังนั้นมันฟอยก็ต้องมีสองแบบ
โอเค
ไอ้เชี่ยดูโล่งๆไม่ชินเลยว่ะไอ้สัส
เข้า turn
ไป
Energy Charge
ไม่มี
อะไรครับเนี่ย
อ่า
โอเค
โอเคนะ
เก็บไปใช้
เออ
ทิ้ง Critical Trigger
เออ
ride เป็น
มา
มาสค์ไรเดอร์คาบุโตะมาสฟอร์ม
เอ้ยทำอะไรได้นะเป็นหนึ่ง
อีกวี
นี่อันนี้คือไม่ได้นัดจริงๆไม่ได้นัดจริงๆนี่เบียวเคยรู้จริงโอเคมา
โดน ride ทับด้วย ถ้าโดน ride ทับด้วยมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะมาสฟอร์ม
มึงฝืนจังเลย
ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ตาลายว่ะ โอ้ยไม่ใช่คุณสามารถแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดของ
อ่ะ
deck ของคุณ
อือฮึ
ถ้าใบนั้นเป็นเกรด2หรือต่ำกว่า call ได้ถ้าไม่ใช่เอาเข้า soul
เออ
โชว์เป็น
เป็น
มาสค์ไรเดอร์เบร
เดรก
กไรเดอร์ฟอร์ม อันนี้เป็นเกรด2แสดงว่า call ได้
อ่าฮะ
อันนี้ก็ call มา counter blast หนึ่งจบ turn
มันคือไอ้ควายไอ้โบจาคอนอ่ะไอ้ที่แม่งตีแถวหน้า
จะเป็นคอนแถวหลังเหรอ ถ้าตีจากแถวหลังตีแถวหน้าทั้งหมดโอเค
อ่าฮะ
เอามาหกมัน
เฮ้ยใจเย็นสัตว์
แบบไม่ให้
ให้กูจะเล่นก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยมอเตอร์ไซค์
ข้อ คาบุโตะเอ็กเซนเตอร์ <laughs> มาร์คโหมด skill คือไม่สามารถ ride ได้แล้วก็ call ได้แค่ช่องกลางแถวหลังเท่านั้น
ใช่ ไอ้เหี้ยเป็นมอไซค์เว้ยแต่ขี่ไม่ได้ไม่สามารถขี่ไม่ได้เอาขี่แบบนี้โอเค
คี อิสระ
เฮ้ยอันนี้ต้องการใช่หรือไม่
vanguard ตีไปที่ vanguard
ไปกูขอการ์ดด้วยมาสค์ไรเดอร์บิวฮอตแก๊กลิง
ไม่เข้าสินะ
ใช่ไอ้เหี้ยนี่คือต้องให้ใช่ไหมไอ้สัตว์
25,000ไปเลยคีว้าว
ไอ้สัตว์
โอ้รถมันแรงว่ะ
ใจเย็นกูยังเป็นแค่ขวดอยู่เลยกูยังไม่แปลงร่างเลยมึง
รถขวด
โนกา เฮ้ยได้อะไร
ได้ออเดอร์
ได้ออเดอร์ได้ draw trigger จั่วหนึ่ง
ออเดอร์มาช้าไปหน่อยนะ มาเลยมาเลย
แก stand and draw และกูก็ มายังไม่ได้ใช้เลยทิ้ง PG ที่ได้มาเมื่อกี้ มา ฉันค้นพบสูตรสมการแห่งความสำเร็จแล้ว ก็เขย่าด้วย Rapid Tank
Best match!
Are you ready?
ไหน
<laughs> หากันเลย Moonsault
ไหน
Must Light Up You Rapid Tank for โอเคตอน
ตีเลย
อยากโอเคหลังจากนั้น skill ของ Rabbit and Tank Full Bottle บอกว่าถ้าเกิดถูก ride ทับด้วย Pentagleam Sorceress อ่ะ counter blast หนึ่ง และจั่วการ์ดหนึ่งใบ เป็นลายๆที่มึงน่าจะรู้จักดี
ไม่รู้จัก
อ่ะโอเค เมื่อกี้กูทิ้งไปกูขอลงอีกเพื่อมาตีข้างมึงนั่นก็คือ Mask Rider Build Hot Gatling Form Best Match skill ทำงาน skill บอกว่าลองเดาซิ skill คืออะไร
เขาคือใครก่อน
<laughs> มันบอกว่าถ้าลงมาเอาการ์ดในมือหนึ่งใบยัด soul หลังจากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ ไปยัดจั่วหนึ่ง โอ้สองเลื่อนนิดนึงเป็นสองใหม่โอเค Battle เลยไป Hot Gatling Form ตีไปที่ Mask Rider Drake มึงจะการ์ดอีกเหรอ
เจ้ากาดไม่เหลือคนแล้วเนี่ยไม่เหลือทหารสักคนเลย ทหารจะหมดแล้ว
เดี๋ยวมึงก็เรียกออกมาได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้มึงเพิ่งได้ไอ้เหี้ยไอ้ดาบ
ได้ดาบ ใช้ดาบชุบนะอ่ะเข้ามา เย้
มันต้องอย่างนี้ดิปะไป Mask Rider Build แล้วเป็น Tank Form โจมตีไปที่
โนกัด
Mask Rider Kabuto Mask Form Drive Check เอ้ย
ตีมา
front trigger เฮ้ยแทนที่จะได้ก่อน
กริ้งอ้าว
อ้าวได้กันอีกแล้ว มึงจะมีให้เล่นมาดิ
หมดแล้วมั้ง
โอเคผ่านเลย
เอาเทิร์น stand and draw กริ้ง ใครครับ ใครครับเนี่ย
แล้วอะไรก็ยังไม่รู้หรอกมันคือตัวอะไร อ่ะ
อันไหนอาร์สวยกว่ากัน
คือมันจะทิ้งอาร์ที่เหี้ยหรือขวาลงใช่ไหม
ทิ้งอันนี้
อันนี้ทิ้งเหรอ
ทิ้ง
อ๋อย
ไลท์เป็น
มา
มาเลเดอร์แมกโนเลียใช่
ก็เหี้ยแล้วไม่ใช่
ไลท์เดอร์คาบุโตะแมกโนเลียฟอร์ม
ใช่กันไอสเดอร์ อ่ะ
อ่ะเกรด2ก่อน
ใช่
มาถูก ride ทับ
อือฮึ
เหมือนเดิมโชว์การ์ด1ใบบนสุดในกองของคุณเราต้อง soul blast ด้วย
อือฮึ
ยุ่งมาก soul blast ด้วยตัวเกรด 0
ใช่ อืม
โชว์ top โอ้โห
โอ้เป็นไง
เป็น unit ก็เป็น unit แหละ
unit
ขอมาเอามาบู๊กันยังดีวะ5,000
เออ
หมดละฮิว จากนั้นต้องใช้ นี่ใครอ่ะที่จั่วได้
อืม ได้สิ่งใด
อ๋อเดี๋ยวออกแล้ว
ตัวอะไรวะ
พี่เสือ พี่เสือ
เฮ้ยจำได้เนี่ยไม่ธรรมดา เออไงบอกแล้วมึงเล่นได้
ใช้นี่ก่อน
โอเค
ออเดอร์บอกว่า counter blast หนึ่ง
บอกว่า
ทิ้งการ์ด3ใบคือโม่3 call ไม่เกิน1ใบจากหลุมอ๋อถ้าเกิดเป็นแมกโนเลียแล้ว call ได้2ใบแทน
ไหนแมกโนเลียมึง
นี่ไง โอ้เสียดาย โอ้ย
ครั้งแรกลืมไปแล้วสินะ move แมกโนเลีย
เฮ้ยเดี๋ยว
ตอนที่
ได้ใช้เลย
ใช่เลยโอเค
นี่เนี่ยทิ้งไปเลย3ใบ1
ไงล่ะ
อะไรวะ
แต่ไม่เป็นไรนี่เป็น over ปกติยังไม่ต้องไปเสียดายขนาดนั้น เฮ้ยนี่ไง
สุดยอดไปเลย เอามาเลือกมา2ตัว
ใช่เกรดหนึ่งไงเกรดหนึ่งไงไอ้เนี่ยนะ
คนนี้
ใช่อันนี้มันเป็นใบพิเศษหลัง TD นะเว้ย เออใช่ซึ่งกูก็ใส่เสริมเข้ามาด้วยถึงแม้จะเป็นไม่ได้อยู่ใน TD ธรรมดาแต่เป็นตัวเสริมก็ใส่เพื่อให้มันมีลูกเล่นมากขึ้น
ต้องลงจากมือหรือกอง
เอาไม่ได้เฉย
มาจากหลุมไม่ได้ จะร้ายยัง
เผื่อตาเผื่อเพอตาหน้าไง ไม่มีแล้วตรงนั้นไม่มีแล้ว
ใจร้ายที่สุด ตอนนี้
ยังไงเฮ้ยแถวหน้าเลยเหรอ
แน่นอนอ่านก่อน
มันเป็นเซโลอ่ะไอตัวเพอหน้าแล้วหลังเพอด้วยอ่ะ
อ๋อนี่เพอหน้าหลัง
เออ
อยู่บนใช้ไม่ได้ไม่อ่านแล้วใช่ไหม
โอเคเฮียเอาฮิวมาตีกู
แน่นอน นี่ตีแถวหลังได้
ใช่
จะได้ตีข้างหน้าทั้งหมดโอ้ว้าว
มีแค่ใบเดียว
เข้าอยู่เข้าอยู่
ไอ้สัส
โอเคเข้าอยู่
โอเค เออ
เข้าไปทน
เออ
แวนการ์ด
เออ
โจมตี
เออ
28,000 counter blast หนึ่ง
มันต้องตีเสร็จมึงตีเสร็จก่อนไม่ใช่เหรอ
นะอันนี้
เออตีเสร็จ
อ๋อ เมื่อออกใช่มาจบการต่อสู้โอเคตีเลยเนี่ย28
รุนแรงใช่ไหม28อย่างนั้นน่ะ
ที่แวนการ์ดครับ
28 no guard เลย
ได้ไปเช็คคือ
เออ เชี่ย
อ๋อไม่ใช่
<laughs> มึงจะดูมึงเกรดสองแล้วมึงดูเกรดสองก่อนก็ได้
โอเค
เฮ้ยได้ฮิวโอเค
งั้นพลัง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 เดี๋ยวเขาตกพลิกพลังนี้
เออ อ่ะ
หมดละ
หนึ่ง damage เฮ้ยว้าไม่มีลบ
โอเคเขาตบาร์
โอเค
เลือกคนนี้
โอเค
บวก5,000ตีจากแถวหลังได้
เออฮะ
25
คือตีแถวหน้า
ตีก่อนเลย
25ไอ้เชี่ยตีตอนนั้นก็คือเสร็จไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไอ้เชี่ยเออใจเย็น ได้เออเสร็จไม่ได้ โอเคโดนหนึ่ง damage ด้วยใช่ไหมตีแถวหน้าโอ้โหไม่มีไอ้เชี่ยเพอกู เจ๊อ่ะ
<laughs> ข้างนี้แค่ขอ5,000
เย้5,000เองเหรอ
น่ารักน่ารัก ตัว
ขอ5,000 5,000แต่กูให้15,000เลย
นี่ใจดี ผ่าน turn
ผ่านเธอแล้วใช่ไหม stand and draw มานี่กูต้องเพื่อแบบเขาเรียกว่า raw accurate เหมือนตามเนื้อเรื่องนี่กูทิ้ง Hazard Trigger ที่เป็น heal เพื่อ ride มา ฟอร์มที่อันตรายที่สุด Hazard Rabbit Tanker Rider ยาเบ้มันมีนี่ด้วยดีกว่าไอ้เชี่ย อะไรกัน อ่ะหลังจากนั้น skill ของ Rabbit Tank ฟอร์มร่างแรกบอกว่าถ้าเกิดถูก ride ทับโดย Hexa Off Sorceress หรือ Hazard Form ดูการ์ดใบบนสุด3ใบ และยังไงนะเรียงใช่ไหมทำไมไม่บอกเลยวะ
ขอดูสามเรียง
ใช่ดู 3 ใช่
ตามใจชอบ
อ่ะเรียงแล้วตามนี้3ใบ โอเคทับปึกต่อไปกูขอลงตัวที่ มึงน่าจะรักและชื่นชอบมากเพราะกูโดนมึงเอาเฮียเนี่ยบูลลี่กูบ่อยมากไป Blood Stark เดี๋ยวค่อยบอกว่า skill ทำอะไรแต่เป็นอีกหนึ่งตัวรักของมึงแน่นอนแต่มึงดู skill มึงก็น่าจะรู้แล้วตัวเฮีย
เกรดสาม เกรดสาม ใครเนาะโอ้โอ้โอ้
ทำไม
โอ้
คุณยัง
ดีนะไม่มียิง โอเคไม่เท่าไหร่
อ่ะโอเคดังนั้นขอลงอันนี้เป็นฝั่งเรียกว่าเหมือนเป็นฝั่งตัวร้ายมั้งกูลงเลยมา Mask Rider Rogue เมื่อลงมาจ่าย counter blast หนึ่งดังนั้นดู top ไม่ได้ดู top อ่ะขออภัยบอกว่าถ้าเกิด
คืออะไร
van เป็นเกรด3หรือสูงกว่าหา Hexa Off หรือ Hazard Form ได้เลยใช่ก็คือหาเพอร์ได้เลย
แม่มด
ใช่แล้ว <laughs> เป็นไงบ้างการที่โดน deck รักเก่าของมึงตก waifu ตัวแรกของมึง
แม่มด
อือหือ โอเคมี
มีไหมมีไหม
ตัวที่กูจะลงนี่เป็นอีกหนึ่งเซก นั่นก็คือ Mask Rider Cross Charge นั่นเอง อย่าไป ว้าลองเดาก็คือตัว <laughs> มึงดูสนใจนะเฮียมึงเล่นแล้วสลับกับกูเลยนะ
ไป เจอ trigger ใช่เหรอวะ
ใช่เจอ trigger บวก5,000แต่มันมี skill แรกอีก ตัวที่ปัจจุบันก็ยังใส่มาถึงปัจจุบันตัวที่โหดเหี้ยมมากสลับที่กับกูเลยไหมตอนนี้ <laughs> คิดถึง
เช็ค top
ใช่แล้ว บอกเมื่อโจมตีถ้า vanguard ตั้งอยู่ดู top หนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul ได้อ่าฮะ โอเคหลังจากนั้นมาขอลงอีกหนึ่งตัวแล้วกันในเมื่ออันนี้มันเป็นฝั่งเขาเรียกว่าคือปกติพระเอกมันจะเป็นขวด2อันใช่ไหมแต่เฮียนี่มันเป็นเยลลี่แล้วกดตุ้มและนี่กูมีอีกหนึ่งเยลลี่นั่นคือ Mask Rider Grease ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดได้เช็คเจอ unit soul blast 2 counter charge 1ได้ อือฮึ
เอ้า
ทำไม
skill เสริมเพนโปรแม็ก
<laughs> ไม่ใช่ รอรวมร่างในอนาคตรอรวมร่างนะ ฮะโอเคแวนการ์ดตีก่อนเลย13,000
อุ้ยน้อย
ใช่13,000เอง
เฉยไม่เป็นไรตัวนี้มันแจกข้างไม่ได้แจกตัวเอง
เฮ้ยไม่รู้
<laughs> ขอแจกข้างข้างใหญ่ข้างใหญ่นี่แน่
โอเค
สองลูกเข้า
สองลูกเข้าบ้าเฮ้ยมันรู้ได้แรกไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่กูสับเฮ้ยกูลืมไอ้สัตว์
เอ้ยหลอกเหรอฮะ <laughs> ไหว
ลืมไปว่าสับ
คนเลี้ยงท็อปแต่ลืมไว้
เด็กนี่โอ้ยยังไม่มีเลย
ไหว ไหว
นี่กูทำอะไรเนี่ย
ไหว
กูทำอะไรลงไป บ้าเอ้ย อ่ะ
โอเค
ข้าง ไอ้เหี้ยนี่มันจะปล่อยฮิตป่าวะ
คิดดิ กดหลังไง
เอาเหรอ
เข้ามาเลย
เออโอเคกูได้ชาร์จด้วยไปตีแวน
เท่าไหร่
21ไอ้สัตว์จะนับทำไมได้บอกมึงไอ้สัตว์
โอ้
เย้ย คนพันนี้
กักแดมเปล่ากักแดมเปล่า กักแดมเปล่ากักแดมเปล่า
ไม่กักเลย
มาเลย
ไปตีแวน18
ขอให้ไม่ใช่เพอร์โซนาเอ๋
เฮ้ย
เอ๋
ไอ้เชี่ยแสดงไม่มีอยู่บนมือ โอเคผ่านเลย
สามเวฟหวาน
ใช่แล้ว
เขาเชิญจัว
เป็นไง มึงอย่าเพิ่งคิดว่า มันจะมีร่างเสริมยังไม่มีมีแค่นี้อยู่นะมีแค่นี้นะใจเย็นนะเอามึงรู้แล้ว
มีแค่นี้ ทำไมวะ
รอชุดเสริมรอชุดเสริมรอชุดเสริม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
อ๋อโอเค
ไหน ride phase มีอะไรไหมสัตว์
โอเค ไม่มี โอเค โอเค
จะตายไหมเนี่ย
ไม่ตายหรอกไม่ตายไม่ตายไม่ตาย พอ skill
บอกว่า
เมื่อลงบนสนามไปเฉยในช่องละ rear guard เมื่อ van เป็นมาร์คเดอร์คาบุโตะแล้วก็ฟอร์ม <laughs> soul blast หนึ่ง เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบ จบ turn ตีจากแถวหลังได้แล้วบวก5,000
อ่าฮะ
เลือก
โอเค
battle
เออ
เฮ้ยเล่นผิดว่ะ
อ้าว
มันต้องใช้ counter blast ด้วย
ก็ใช่ไงเฮ้ยแต่มึงก็เลือกให้ตีหลังไปแล้วไงนี่ก็ตีได้ไงมึงจะเอาอะไรอีกอ่ะมึง4 wave พอไอ้สัตว์สงสารกู3 dam แล้วนะมือกูมีแค่ไอ้เหี้ย6ใบเดี๋ยวก่อน ให้กูเล่นให้กูเล่น
เฮ้ย
เออ ตีเข้าไปแล้ว เปิดไหนบอกมึงรอตกที่วันนี้ฟอนต์นะอย่าลืมนะ trigger นี่ครบเซตนะ ตีจริงไอ้เชี่ยเฮ้ยตายก็ได้
ฮ่าฮ่า
โอเค
ตีแวนก่อนเลย
ตีแวนก่อน15
15
15งั้นอ่ะกาด5,000โอเค
แวนโจมตี
มาแล้ว2 ตัวอ่ะฮะ
13พอเบาๆน่ารัก
เฮ้ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยมึงสภาพแบบขี่รถป้อง แผนมึงนี่นะ ไอ้เย้ยแวนเหรอแวนงั้นไปสองลูกเข้าเจอขวดโลก
ได้เลย
เอ้ยดอ
เอ้า เลยเลย
ไง
ทำไมมันอย่างเงี้ย
ยังไง มึงดอก่อนก็ได้ปะ
โจทย์ก่อนเพื่อความมั่นใจ อาจ
เป็นไง
จะไม่มีแล้ว
คืออะไรวะ
อาจจะไม่มีแล้ว
โยนพลังใครเชื่อมั่นหรือเปล่ามึงเชื่อมั่นในคำพูด คุณย่าเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิด อีกฝ่ายขอสองลูกเข้า <laughs> เช็คได้ trigger ควรเชื่อมั่น
คุณย่าได้บอกว่า
ว่า
ควรเล่น safe safe แค่นี้แล้วกัน
โอเค
ไม่ต้องเช็คไอ้บ้า
มันเป็นไงเลยคุณย่าบอกแล้วมึงไม่เชื่อคุณย่ากู ฮิวก็ไม่ได้ฮิว
คุณอย่าบอกช่างมัน
อ่ะโอเค ยังไงต่อ
โอเคขอตัวบ้านหนึ่ง
อ่าฮะ
เลือกคนนี้ บวก 5,000 ตีจากแถวหลังได้
ไอ้สัตว์มึงนี่
ไปเลย20 ขอ10,000 เดียว
กูยังไม่มีให้มึงเลยเนี่ยไอ้เย้ยมือนี่ของอยากโชว์ทั้งนั้นกูอยากโชว์เข้ามาโอ้โหไม่มี
ไปเลยอันนี้33แวนการ์ด
โอ้เยอะเข้ามาอีก
อ้ายไม่มีพัน
Sparking Form Stand and Draw ดังนั้นกฎของพวกเรา เป็นกฎที่ไม่มีที่ไหนที่อื่นบนโลก Persona Soul Charge จวนหนึ่ง
คนบ้าหลง
โอเค มา
ปล่อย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 
เจอ over แน่ไอสัตว์ อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนบลัดสตาร์กมั่งโอเคดังนั้นกูขอลงร่างแรกก่อน Mask Rider Cross เมื่อลงมาจ่าย Soul Blast 1 Blast เป็นไนโลไปเลยไม่ต้องใช้แล้วบอกว่าดูการ์ด2ใบ โอ้โห นำการ์ดที่เลือกเหล่านั้นไปเรียงบนสุดของกองการ์ดคุณและนำที่เหลือไปไว้
ไป
ไปไว้
ว่าใคร
<laughs> กูว่าไปไอ้สัส ไปไว้ข้างล่างกูขอโปะ top
เฮ้ย
อ่าฮ่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าทิ้งตัวนั้นไปเลย อ่ะอีกร่างหนึ่งกูขอลงเป็น Mask Rider Build และเป็น Tank Sparking Form โอเคหลังนั้นเดี๋ยวก่อนกูยังมีอีกหนึ่ง skill ของ Hazard Form ที่ยังไม่ได้ทำเมื่อกี้
ครับ
เมื่อกู Persona Ride มาถึงกูจะ Persona Soul Charge ก็ตามจ่าย Counter Blast 1และ Soul Blast 1ดังนั้นกูสามารถเอาคริหรือ front จากในมือไปโปะ top ได้แต่กูไม่มีกูไม่โปะเพราะกูมีสิ่งที่ดีกว่าอยู่บน top กอง <laughs> กูพูดทำไมเนาะ <laughs> มี PG ไม่ได้อ้อมึงมีหรือเปล่านะเมื่อกี้ตอนแรกมึงบอก
มี
<laughs> โอเคแต่ถึงจะไม่โปะแต่ก็ได้บวก drive อยู่ดีก็คือตานี้กูจะมีอีกหนึ่ง drive เป็น3 drive ไป
โดน
battle มาสไรเดอร์บิลและบิดแทงฮัสซาดฟอร์มโจมตีไปที่คาบุโตะ3 drive
23
ไปสุดตาเนี่ย
23เอาอะไร อะไรวะ
<laughs> ลุ้นแล้วสิ กูไม่โปะคีไม่โปะฟอนต์สะแดงว่าแต่ไม่หรอกแต่ไม่มือกูไม่มี
ไม่มี เป็นขี้อยู่แล้ว
<laughs> ยังไง เฮ้ย เชี่ย2ลูกเข้า
แน่นอน
กูจะให้เข้าเลยดีไหมเนี่ย <laughs> โอเค ดูไลฟ์เช็ค โอเวอร์ทริกา แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่โอเวอร์เหลือง <laughs> เป็น100 ล้าน2ตัว ดังนั้นกูขอโยน แปะมึงเสียมือไปขนาดนี้กู100 ล้านแวนเลยแล้วกัน โอเคงั้นจั่วหนึ่ง
ข้างได้สองตัว
ใช่ได้อีกหนึ่งตัวกูขอให้ตัวที่กูชอบ
ตัวนี้เลย
ก็คือไม่ใช่กูจะให้มึงทำไม ไอตัวเนี้ยมันบอกว่า ด้วยความสามารถหรือค่าของอ๋อต้อง vanguard งั้นกูให้คลอสตัวนี้ ใช่ ดังนั้น vanguard บอกว่าถ้าเกิดกูได้เช็คเจอ
เอาครบนะ
trigger กูเลือก rear guard หนึ่งใบบวก10,000ไปตัวนี้บวกอีก10,000แล้ว skill ปิ้งทำงานตัวนี้ก็คือ soul blast 2ดังนั้นเอาเฮียยังไม่ได้
เอาได้เลย
โอเค second check critical trigger ไปบวกตัวนี้ อ๋อแต่นี่กดเทคไปแล้วแต่ว่า van ไม่ใช่1 turn 1ครั้งกูสามารถบวกได้อีก ก็คือขออีก10,000ครับ
ให้ใคร
<laughs> ให้ฝั่งนี้ดิ <laughs> ฝั่งนี้มีเยอะอยู่แล้วฮะ อีกหนึ่ง drive โอ้โหไม่ได้เป็นไงคอสชาร์จเซกไป2 damage <laughs>
เงียบๆเลย
ว่าไงอีก2 wave เบาๆก่อนเบาๆก่อนจะให้กูนับไหม
นะ
<laughs> จะให้กูนับอีกตายเลยเพิ่มมาหมื่นเป็น58,000
โอ้โห นี่เท่าไหร่วะเนี่ย
เฮ้ยแล้วกูจะเอาขึ้นมือทำไมที่ขี้โกงเกือบแล้วยังไง
ว้าไม่พอ เข้ามาเลย
อ๋องั้นแสดงว่าอีกหนึ่งใบนั่นคือ ใช่หรือไม่
เข้ามาเลย
เฮ้ยใช่ไหม มึงไม่มีเหรอ
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ย โอเคก็ตามนี้เป็นไงบ้างครับ Mask Rider Collab กับ Vanguard มีความแบบสนุกอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
มีครับมีครับ
ความรู้สึกนี่คือเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้เจอ
เดียวครับ
<laughs>
เสียงดังดัง
เดี๋ยวคาบุโตะเนี่ยจะได้ร่างใหม่แล้วก็คือเป็นร่าง Hyper Form เดาได้ไหมว่า Hyper Form เป็นร่างอะไร
หน้ากากหน้ากาก
ยัง
ข้ามมาเลย
ไม่มีมันจะเป็น Dark คาบุโตะ ยังไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีหรือเปล่า แน่นอนว่าเนื่องจากมันอัปเกรดให้ Mask Rider ดังนั้นตัวร่างใหม่ของ Rabbit Tank Hazard Form ที่เป็น Rabbit Rabbit อ่ะมันก็จะมาด้วยและนั่นก็คือตัวแม่มดอีกร่างหนึ่งที่ stand ได้
มาเร็วจัง มันเก่งนะ มาเร็วเกินเก่งด้วย
แล้วกูก็ได้อันนี้ต่อ <laughs> โอเคเดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวกูจะ แสดงพลังให้ดูว่าคาบุโตะกูเนี่ยจะเหนือไวเหนือแสงตบไอ้เฮกซาออฟที่มึงรักนักรักหนามึงให้ดู <laughs> โอเครอเจอกัน